เริ่ม battle ครับ ฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนัดที่สองของฤดูกาล ดูฟอร์มของปราสาทสายฟ้ากันอีกสักครั้งนึงครับวันนี้ในบ้าน ดูลูกนิ่งของ บุรีรัมย์ครับรัตนากร เล็งแล้วครับหยดเข้าไปโอ้โหลูกนี้สองคนไม่โดนครับตัวแรกน่าโดนมากๆเลยครับจังหวะขึ้นมา
โอ้มาเป็นแผงเลยนะครับ จังหวะเปิดหลุดมาตรงนี้ของรัตนากรนะครับเนี่ยนะครับ จังหวะขึ้นไม่ถึงนะครับทางปิยพล
ครั้งหนึ่งของรัตนากรใหม่คามิครับ ข้างบนพรรษาดิเกาโรซ่าหยอดไปมงตั้งเข้าไหนตามสูตรแล้วกระดกอีกทีโอ้โหแม่บอลมันตก ใส่หลังใต้คานไหมครับแล้วหลุดออกไป เปิดยัดเข้าไปเอ้าหมีมงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยต้องมาตามเก็บครับนฤบดินทร์บอลแรกไม่เชื่องเท้า ตั้งป้อมโยนเข้าไปลุ้นอีกทีหนึ่งเลยมา น่าจะได้จังหวะนึงครับเล็ง ย้ำเข้าไปอีกโลกนี่โอ้โหไม่ได้ครับพรรษา
โอ้บอล มาถึงพรรษาด้วยนะครับ ได้ขึ้นเหมือนจะโดนเบียดโดย เลสลี่นะครับ
ได้ลูกนิ่งหมดแล้วครับ ฐานในตรงกลางของสุภโชคปั่นมาโอ้โหบอลตกพื้นเสียวแต่ว่าหลุดออกข้าง
โอ้โหวางเท้ายิงดีมากนะครับ สุประโชค แต่ก็ยังยอดเยี่ยมนะครับ กิติพงศ์ที่ ยังไปถึงนะครับ เดี๋ยวดูภาพช้าตรงนี้ครับ ห่างขนาดไหน ยิง โอ้โห บอลมุด ลงพื้นด้วยครับ
ยืนเคลื่อนตามตลอดต้องหยอดซ้ายขวาทีอ่ะบอลยังติดสัญชัยดวลกับนฤบดินทร์ใกล้ๆทำชิ่งกันแล้วสุดท้ายผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับเลสลี่
อืมจังหวะเลสลี่มาเข้าโพสพลาดไปหน่อยครับ ไป ทำฟาวใส่ทางสุประโชค จังหวะนี้ก็ถือว่าตามมาติดทางสุประโชคได้เร็วอยู่แล้วครับ แต่กลายเป็นว่า เข้าพรวดไปครับทางเลสลี่
ยันชุดอาใกล้ๆครับสัญชัย นฤบดินทร์จะตามเอาคืนบ้างโอ้โหบวกกันลูกนี้ก็ เอาแล้วครับแล้วต้องระวังเหลืองไปแล้วนะครับ
อืมแล้วผู้ตัดสิน
โอ
โอ้เป็น
้ ไปเลยครับ
เหลืองแดงไล่ออกสนามไปเลยครับโอ้โห เพิ่งจะโดน ใบเหลืองก่อนหน้านี้ใบแรกเนี่ยนาทีที่ยี่สิบห้าเท่านั้นนะครับผ่านมาห้านาทีกลายเป็นว่า ลูกนี้เนี่ยไปทำฟาวใส่นฤบดินทร์ผู้ตัดสินเองก็ ให้เป็นใบแดงเลยครับทางเลสซี่อาโบ ดูครับดูภาพช้าตรงนี้อือก็ เหมือนพยายามที่จะ เข้ามาเล่นบอลครับเดี๋ยวดูว่า จะโดน อือภาพตรงนี้เราก็จะไม่ชัดเท่าไหร่ครับ
อ่ามุมมันอับไปนิดนึงครับ
ครับ คือจังหวะที่พยายามที่จะเข้ามาเล่นบอลของทางเลสซี่เหมือนกันนะครับ
ดีเกามาที่สุภโชค ฝากมาพีระดล พีระดลลองส่องไก่เอ้าลูกนี้รับโอ้โห แม่ใจหายแวบเลยครับดีทุกอย่างครับอย่าพลาดแบบนี้ครับโอ้สุรก้าโอ้กระแทกไปอยู่ครับดึงลูกนี้โอกาสโต้กลับขึ้นมาเอกชัยดึงดึงแล้วหักเข้ากลางสวยนะครับเอวันโด ตอนนี้เติมแล้วเอวันโดโอ้โหใส่ลูกนี้บอลปิ้นมาดีเกาเอ้าบอลสปินครับกระโดดอีกทีนึงเอ้าครับโอ้โหดูแล้วไม่มีธงได้ประตู
เหลือเชื่อจริงๆครับโอ้โหเกมรุกของโปลิศเทโรน่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ได้บุกถึงหน้าปากประตูมีจังหวะพลาดเหมือนกันนะครับดีเกา โอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้าตรงนี้นะครับ ดูครับให้มาเอกชัย แล้วรอจังหวะ timing ดีทุกอย่างนะครับค่อยๆรอเพื่อนค่อยๆเติมมายิงจังหวะนี้เนี่ย จังหวะปล่อยปล่อยบอลตกแล้วจะเล่นตรงนี้กลายเป็นว่าโอ้โหไปกระดก พอกระดกแล้วเนี่ยไปตั้งให้ทางเอกชัยเลยครับ เนี่ยครับโอ้โหประสานงานกับทาง ศิวรักษ์ไม่ดีเท่าไหร่ครับตรงนี้ของดีเกา
โอ้ถือว่าพลาดที่ปล่อยบอลตกพื้นนะครับ โอ้ยัดช่องนี้ต้องระวังนะครับเอาแล้วครับโดนตัดครับ แล้วเลือกให้มาสุภโชคแต่งแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห้ตีเสมอครับหนึ่งต่อหนึ่งโดยสุภโชคสารชาติครับ
โอ โอ้เยือกเย็นแบบสุดๆเลยครับสุภโชคสารชาตินะครับ หลอกหนึ่งทีแล้วเล็งมุมเสาไกลปั่นหายไปเลยครับตามตีเสมอได้เร็วเลยครับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โอ้นิ่งมากๆนะครับประตูแรกของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดใน รีโว่ไทยลีกในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับนี่ครับจังหวะตัดบอลได้ แล้ววิ่งทำทางให้เพื่อนให้มาตรงนี้ไม่ล้ำนะครับจับโอ้โหแล้วนี่ครับจังหวะ ดึงบอลหนึ่งทีเนี่ยผู้เล่นของโปลิศเทโรเนี่ย หลุดตำแหน่งไปเลยนะครับ แล้วมีเวลามากพอที่จะ ดูเสาไกลแล้วก็ยิงยัดเข้าไปโอ้โหถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับการจบสกอร์ตรงนี้ของสุภโชคสารชาติ ประตูแรกของเขา ในฤดูกาลนี้ด้วยครับ
โอ้โหถือว่าเป็นช็อตสำคัญเลยครับกำลังจะเข้าห้องแต่งตัวด้วยการขึ้นนำแต่ว่าไอแซคฮอนนี่ครับพลาดครับจ่ายจังหวะนี้เอาเป็นว่าเสมอหนึ่งหนึ่งนะครับขึ้น
จะเริ่ม
battle กันต่อนะครับหลังจากเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งแต่ว่าโจทย์สำคัญก็คือโปลิศเทโรเนี่ยเหลือผู้เล่นน้อยกว่าครับ ดีดออกมาปิยพลฝากต่อมาที่โรซ่า ปิยพลวิ่งเติมให้ตามช่องมาถึงเส้นหลังดึงจังหวะจะจ่ายขวางไว้ก่อนครับเอกชัยสุรก้าชิงจังหวะเล่น บอลมาถึงทางโรซ่า โรซ่าโอ้โหจะไปปล่อยให้เล่นกันแม่กลายเป็นความสัมพันธ์ยังไม่ค่อยรู้กันทิ้งออกมาเอวันโดเอาแล้วครับบอลด้านนี้เข้าซ้ายเอวันโดโอ้โหเจอบล็อกเอาไว้ได้ครับ
แหมยังเหนียวเหมือนกันนะครับโอ้โหเลวินสุรก้าบล็อกสำคัญเลยครับ โอ้โหจังหวะที่เด็ดเหมือนกัน <laughs> ขอมองหน่อยครับว่าวิ่งตามมาทันได้ไง
พีระดล ขวางสนามมารัตนากร ออกซ้ายมาที่ปิยพล ปิยพลแต่งเข้าขวาแล้วก็หยอดเข้าไปจังหวะนี้มีชนกับผู้รักษาประตูแล้วครับ
ผู้ตัดสินมีเสียงนกหวีดแล้วนะครับ จังหวะเปิดให้ทาง สุภชัยใจเด็ดนะครับไปขึ้นมง แล้วนี่ครับจังหวะไปทะยานไปกระแทกใส่ทางกิติพงศ์นะครับบอล ลอยมาจะเก็บตกตรงนี้ก็มีเสียงนกหวีดไปแล้ว
เข้าทาง กสิดิตปั๊มอีกทีหนึ่ง ยังไปติด บอลของทางสุภโชคสุภโชคเทิร์นหนีมาสวยเอาแล้วครับซ้ายขวามีจ่ายทะลุช่องความเร็วของทางไมคอนโบไมคอนจ่ายมาโรซ่าชาร์จไปโดนสุภชัยไอ้คิด ขึ้นนำกันสองหนึ่งจังหวะของสุภชัยเสด็จบอลเลยออกมาดีครับ
โอ้โหจนได้ครับเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่แซงทางโปลิศเทโรไปแล้วนะครับนาทีที่หกสิบหกนะครับ สุภชัยใจเด็ดตัวสำรอง ได้ยิงแบบจ่อๆเลยนะครับ จังหวะเกมโต้กลับมาของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตรงนี้ถือว่าเฉียบขาดมากนะครับ ไปขึ้นนำแล้วครับ ประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้ครับเดี๋ยวดูจังหวะภาพช้านะครับแทงมาตรงนี้ครับ สปีดแทงครับยางชุนามองข้างในแล้ว จังหวะที่โรชาได้เข้าชาร์จ พอไม่ถึงเนี่ยกลายเป็นว่า ตำแหน่งบอลเนี่ยมาเข้าทาง สุภชัยที่มาดีมากๆนะครับยิงตรงนี้ เน้นกด ด้านบนขึ้นไปเลยครับเนี่ยครับคือถ้าโดนดีไม่ดีอาจจะติดเซฟ หรือว่าจะเข้าไปเลยก็ได้แต่ถ้ามาถึงทางสุภชัยแล้วเนี่ยตรงนี้มันโล่งมากๆนะครับ โอ้สองต่อหนึ่งครับแซงแล้วครับบุรีรัมย์ที่มีผู้เล่นมากกว่า
ปิยพล ฝ่าอองทูอีกทีหนึ่งอองทูยัดช่องนี้มาที่สุภโชคเจอสองสุภโชค ครึ่งหนีมาถึงเส้นหลังแล้วเปิดด้วยซ้ายเข้า เสาแรกครับมีกิติพงษ์อยู่เอวันโดนี่แหละครับดักได้ เอาบอลเลี้ยงไปเข้าทางต้องตัดต้องระวังนะครับดึงแล้วปล่อยครับมีเหลืองอยู่แล้วด้วยครับเลยกลายเป็นบอลของทางบุรีรัมย์ขึ้นมานฤบดินทร์ให้ต่อเอาไปกักกันเล่นครับโรซ่าแล้วสไลด์ออกไปได้ครับไอแซคคอนนี่
จังหวะมันลักลั่นกันหน่อยครับแต่สุดท้ายแล้วก็ยังป้องกันได้นะครับฝั่งของโปลิศเทโรดูเกมโต้ครับโอ้โหมาเป็นแผงเนี่ยครับ จับบอลแรกยาวไปหน่อย
ของหน้าซูเปอร์สตาร์ทีมชาติเมียนมานะครับโยนเข้ามาลูกนี้มง ไม่ได้เตะสกัดทิ้งครับ เป็นสัญชัยนนทศิลานะครับ พีระดลข้ามฟากมาสวยอองทูเอาลงโยกแล้วได้ซัดลูกโอ้โห เข้าข้างตาข่ายครับ
โอ้มีพื้นที่ให้ด้วยนะครับทางอ่องชูบอลถึงจับหนึ่งจังหวะอัดเสาแรกเลยนะครับ
ฝากมาเอวันโด พลิกไปได้บอลอีกทีหนึ่งให้กับเอวันโดโอ้โห ไม่รู้โดนศีรษะดีเกาหรือเปล่าแต่ว่าเล่นต่อนะครับ มาอีกทีหนึ่ง เจนพบ เจนพบโมขีเอาแล้วครับหลอกได้ผ่านเข้าในเก็บบอลจังหวะนี้ของอเลสซานเดอร์ยิงโอ้โห ติดแซฟไม่ใช่สำคัญของศิวรักษ์เลย เอาเกมยังยังไหลต่อครับเอวันโดก็นอนเจ็บอยู่เหมือนกัน สุพนัทกระดกต่อขึ้นบนมา มงตั้งไปเข้าทางสุภโชคหนุนอีกทีหนึ่งสุภชัยกระดกหนีเอาแล้วครับบอลจังหวะแรกตัดสวยสุภชัยผ่านบอลเสาไกลดึงแล้วสุพนัทแตงยิง โอ้โหเยี่ยมเย็นจริงๆครับสามหนึ่งครับ
โอ้ประตูของสุพนัทเกินเด็กจริงๆครับ โอ้สุพนัทเหมือนตาจังหวะเหมือนที่จะมีชะงักกันด้วยครับหน้าปากประตูที่จะได้ยิง มีทางโรชาที่ไปขวางอยู่แต่เขาเองก็ ยังเก็บบอลได้แล้วก็พยายามที่จะเลี้ยงตัดเข้ามาตรงกลางยังยิงผ่านผู้เล่นของโปลิศเทโรเข้าไปได้ครับ เกมที่แล้วก็เกือบจะทำประตูได้เกมนี้เนี่ย ถ้าไม่มีการเช็คเวียอะไรก็ ไม่น่าจะพลาดนะครับโอ้แต่ ต้องชมสุภชัยด้วยครับการเอาบอลลงนะครับเนี่ยครับ ดึงถึงสามจังหวะครับโอ้โหหาพื้นที่ยิงจนได้เนี่ยครับบอลต้องชมตรงนี้ด้วยครับ เอาบอลลง แล้วก็เล่นต่อจังหวะที่สองเนี่ยมันกลายว่า ได้เปรียบมากๆครับ ก่อนที่จะเปิดมา หน้าปากประตูเนี่ย มาถึงสุพนัทเนี่ยครับโอ้โหนิ่งมากๆครับ ยิงยัดเข้าไปประตูที่สามของบุรีรัมย์มาจนได้ครับโอ้โหแต่ก่อนหน้านี้จริงๆโปลิศเทโรก็เกือบจะได้ประตูตีเสมอเหมือนกัน
เอามาต่อแตะยาวมีโอกาสได้เล่นอีกแล้วครับจังหวะเกมรุกของทางบุรีรัมย์ พีรดล ยกมาเอาแล้วครับไม่มีธงหลุดมาเลือกแล้วได้ยิงโอ้โหไม่ได้ครับดวลหนึ่งหนึ่งจังหวะนี้ของอองทู
เหมือนจะมีเสียงนกหวีดแล้วก็ล้ำหน้าไปด้วยครับโอ้โหแต่ ได้ ดวลเดี่ยวตัวต่อตัวครับ กลายเป็นว่า ก็ยิงไม่ผ่านเหมือนกันนะครับกิติพงศ์ เดี๋ยวดูบอลตรงนี้นะครับ สวนมาตรงนี้นี่ก้ำกึ่งมากนะครับ มีเวลามากพอที่จะ อาจจะ ยิงได้ดีกว่านี้นะครับ แต่ก็ยังไปตรงตัวกิติพงศ์นะครับ
ไปเปิดเกมยาวมา ลูกพี่เอวันโดเปาลิสตาถึงอีกแล้วครับ เอวันโดเจออองทู ต้องใช้ตัวประกบที่มีความเร็วนะครับเจอขวางสอง เอวันโด หาจังหวะเปิดเข้าไปไล่เส้น สกัดมายังดีครับมีพีรดลรองอยู่เอ้าแตกไปเข้าทาง กาซิลิซิกฮาร์ด กลับมาวันชัยจ่ายจ่ายจะเจอตัดเข้าทางวันชัยทีหนึ่งซ้ายของวันชัยยิงโอ้โหไม่เข้าข้อครับ
ยิงบทไปเยอะเลยนะครับวันชัยจารุนงคารครับ
อภิวัตขึ้นไว้ อ้าวจับบอลได้ก็ไม่ดีเองเข้าทางอองทูตอนนี้ข้างบนสปินแล้วครับให้ไปที่สุพนัทเลือกแล้วผ่านเข้ามาอ้าวโอ้โหย้อนหลังไปหมดเลยครับ ยังได้อยู่นฤบดินทร์เปิดหักเข้ามาไอซักเข้าลูกนี้ไม่โดนแล้วตามขวาเอาไว้ได้ครับกิติพงศ์ เฉลิมศักดิ์ยกขึ้นมาจะให้กับเอวันโดยังติดเอาแล้วครับกลายเป็นเข้าทางสุพนัทดีดเข้ากลางมาโรซ่าสกอร์แรกมาหรือเปล่าโอ้โห
โยกจนหลุดมาแล้วครับโรชา เข้าซ้ายกลายว่าโอ้โหยิงออกไปไหนอะครับ นี่ครับจะปั้นสักหน่อยครับสุพนัท ให้มาตรงนี้เนี่ยโยกสวยแล้วนะครับนี่ครับโอ้โหพื้นที่ มีให้ซัดแบบเด่งๆเลยครับเท้าซ้ายแต่กลายเป็นว่าเข้าซ้าย มุมตรงนี้นี่ห่างเยอะครับ
ชานุกูลให้มา เล็กซานเดอร์กสิทธิ์คิฮาร์ดให้ช่องนี้สวยเจนพบเจนพบไปแล้วผ่านเข้ามาโอ้โหทำสวยแล้วแต่ว่าไม่ได้
ไม่ถึงนะครับจังหวะสุดท้าย ยศศักดิ์นะครับ โอ้แต่สวยมากนะครับให้มาช่องนี้แล้วเปิด ตรงนี้ครับโอ้โหเปิดลึกนิดเดียวเท่านั้นนะครับ
โอ้โห
จังหวะจะเข้า ช้าตรงนี้ไม่ถึงนะครับ
โอ้เดินหนีครับบอลตกใส่ศีรษะนะครับ มาต่อครับเอวันโดไม่ได้ครับติดดีเก่า แล้วก็เป็น action สุดท้ายเลยครับจบเกมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเก็บสามคะแนนแรกของฤดูกาลครับเปิดบ้านชนะโปลิศเทโรไปสามประตูต่อหนึ่งครับ
กับโปลิศเทโรได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับหนึ่งต่อศูนย์นาทีที่สี่สิบสี่จากเอกชัยสำเร็จนะครับหลังจากนั้นนะครับเป็นสุภโชคสารชาติที่ตามตีเสมอในนาทีที่สี่สิบห้าบวกสามแล้วก็มาได้ประตูที่สองนะครับจากสุภชัยใจเด็ดนาทีที่ หกสิบหกนะครับก่อนจะมาปิดท้ายครับสุพนัทเหมือนตานาทีที่แปดสิบสามนะครับก็ เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่สามารถ เก็บสามแต้มได้ในเกมนี้นะครับมีเพิ่มเป็นสี่แต้มส่วนโปลิศ